วิธีการใช้งานรีโมทนะครับ กด1ครั้งนะครับ ประตูมันก็จะปิด สวัสดีครับวันนี้วันที่ 2 เดือน 3 2567 หรือ 2024 นะครับ วันนี้มาติดประตูรีโมทให้ลูกค้านะครับ เปลี่ยนมอเตอร์ประตูรีโมทนะครับรับประกัน 1 ปีนะครับ รีโมทตัวนี้ 4 ตัวนะครับ วิธีการใช้งานรีโมทนะครับ กด1ครั้งนะครับ ประตูมันก็จะปิดนะครับ แต่ถ้ามีคนเดินผ่านนะครับ มันก็จะหยุดและถอยหลังกลับนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ระบบกันหนีบนะครับ แต่ถ้าไม่มีใครเดินผ่านมันก็จะปิดจนสุดนะครับ อ้าวพอดีช่างเขาเดินผ่าน <laughs> เอาใหม่นะครับ อันนี้ก็ถ้า ลูกค้าสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ของช่างวุฒินะครับ ที่เบอร์โทร 0870431787 นะครับ ช่างวุฒินะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องลงไปเปิดประตูเวลาฝนตกฟ้าร้องนะครับ เสี่ยงต่อฟ้าต่อฝนนะครับ ปิดเรียบร้อยนะครับ อันนี้เปิดนะครับ ก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้แค่ปุ่มเดียวนะครับ กดเปิด กดปิด กดหยุดนะครับ อันนี้ก็เปิดนะครับ เวลาเปิดสามารถเดินผ่านออก สามารถเดินผ่านได้ปกตินะครับ ถ้าเวลาปิดนะครับ ถ้าเวลาเปิด แต่เวลาปิดเนี่ย ถ้ามีอะไรฉีดขวางประตูหรือว่าเดินผ่านมันจะไม่ทำงานนะครับ มันจะหยุดการทำงานนะครับ ตัวนี้รีวิว รับประกันให้ลูกค้านะครับ 1 ปีนะสำหรับอุปกรณ์นะครับ ปุ่มนี้กดครั้งหนึ่งเปิดปิดนะครับ ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งหยุดนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งมันจะเปิดนะครับ ตัวนี้มันจะสลับทางกันนะครับ มันจะแค่ปุ่มเดียวนะครับ กดปิด ลองเซ็นเซอร์อีกรอบนึงครับ สมมติผมเดินผ่านนะครับ เรียบร้อย อันนี้ก็ส่งลูกค้านะครับ โอเคครับขอบคุณครับ